เอาละครับทุกคนต้อนรับสู่ Awake ครับและเจอกับพี่โอเหมือนเดิมนี่ตอนนี้พี่โออยู่ในสงคราม เหมือนเดิม และก็ตอนนี้กำลังฟาร์มเงินกันสนุกสนานหูเขาปล่อยนิวเคลียร์กัน หัวแตกกันเป็นว่าเล่นเลยทีเดียว เจ้าพวกส้วมทั้งหลาย หวัดดีตัวเอง ปึ๊บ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 โอ้โหเดี๋ยวนะ แล้วพรรคพวกเราหายไปไหนกันหมด โอ้โหเมื่อกี้พี่โอโดนตอดแฮะ โดนตอดนิดหน่อย ไม่ไรโดนตอดนิดหน่อย ได้อะไรเนี่ย หัวใจปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ attack มา แล้วตอนนี้ พี่โอเป็น cameraman นะฮะที่ขี่อยู่ บนยานฟักทอง ยานผีฟักทอง ตอนนี้กำลัง ฟาร์มอยู่ โอ้แล้วก็เราอยู่ในคลื่นที่6อุ้ยสวัสดีครับพี่ใหญ่ Titan Camera มาแล้วเอาละ อีกนิดเดียวเราจะไปเจอบอสก่อนแล้ว บอสคลื่นที่10มาเลยเจ้าหน้าดำ พี่โออยากเก็บตังค์ตอนนี้อยากซื้อปืนมากเลยนะตอนนี้ แต่ว่าไม่เป็นไร ไม่มีปืนก็ไม่เป็นไร เอาสิครับขึ้นที่7แล้วเอางี้ดีกว่าพี่โอได้ของใหม่มาขอใช้หน่อยละกันมา ปืนนิวเคลียร์แบบนี้ บึ้มนี่ยิงงี้ยิงหัวเองไปโอ้โหยิง300นะปืนใหม่ใช้ไรชะมัดยิงไปโอ้โหโคตรโหด ยิงล่วงไหมโอ้โหไม่โดนอ่ะ ผมมันยิงช้า ยิงอย่างเต่าเลยอะ ยิงอย่างเต่าแต่อย่างแรงเลย บึ้มไว้ โอ้โหใช้ได้ ไปโอเค นี่โอ้โหล่วง โอ้ยมีล่วงอย่างงี้ ยิงช้าช้าแต่ชัวร์เอามันโดดหลบโอ้โหล่วงกัน นี่ยิงไป ยิงไป บึ้มไว้โอ้ยด้วงล่วง ปืนนิวเคลียร์ โคตรโหด ไอตัวเล็กนี่ไม่ต้องพูดถึงทีเดียวไม่ตายด้วย ปุ๊บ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 โอ้ยอันนั้นปล่อยนิวเคลียร์อีกโคตรโหด บอกได้แล้วโหดจริง เอายิงล่วงเงี้ยไม่ล่วงอีก ไม่ล่วงอีกก็นี่แน่ล่วงจนได้ โห เราได้ปืนนิวเคลียร์มาแล้วครับแต่ว่า มันไม่ได้ยิงเร็วนะ แต่มัน ยิงที่ตุยเลยนะ ปุ้งหน้าแงโอ้โห มิวแทน โดนไหมไม่โดนอีก เป็นหมู่คณะ ไปเรียบร้อยหมด โอ้โหตุยหมดอะตอนนี้ บึ้มมาให้โอ้โหล่วง เน้นความแม่นโอ้โหเต็มเต็มหัวเน่งบอมมาให้โอ้ยลอยไปไหนเดี๋ยวก่อน โอ้ยิงก่อนตอนนี้มิวแทนใช่ไหมนี่โดน360 โอ้มันหลบได้ด้วยแฮะ มันแจ๋วอ่ะ ปึ้งก็ให้ล่วง หลบใช่ไหมนี่ยิงไปแล้วฟืบบึ้มไงเอ้ยหลบโอ้โหสุดยอด ไม่ธรรมดา ตอนนี้พี่โอเก็บก่อน defense เก็บ defense แป๊บหนึ่ง เก็บของที่ต้องใช้แป๊บหนึ่งนี่ใช่ไหมไอ้เจ้าโยง หวัดดีพี่โยงอาร์มแชร์ นี่แน่ ยิงเข้าโอ้ไม่โดนว่ะ ยิงเข้าหน้าแง มา นี่เรายังมีกระสุนแบทแมนอยู่ด้วยนะครับไม่ต้องกลัวล่วงไหม โอ้โหไม่โดน จังหวะแบบจังหวะนรกมากมากระสุนแบทแมน mutant ใช่ไหม อยากจะโดนใช่ไหม อยากจะโดนใช่ไหมต้องมีโอ้ย จิ๋วเลยบึ้ม น็อกไป ปึ๊บโอ้โหไม่โดนเลยอะ โอ้ยิงงี้ แจ๋วมาก โอ้โหไม่โดนอ่ะ ปุ้งก็ให้ล่วง โอเคหวัดดีลำโพง ลำโพงเพื่อนยาก ว้าว บึ้ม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 เคลียร์หมดตอนนี้ บึ้มโอ้โห Scorpion King หวัดดี หวัดดี mutant โอ้โหโดนไปหนึ่งดอกตาม ล่วงไหมไม่ล่วงก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเจออย่างนี้หวัดดีไฮด้าอุ้ยเยอะเยอะเยอะคิวก่อนเดี๋ยวเหาะแป๊บหนึ่ง นี่บึ้ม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  แล้วก็ยิงตามนี่อย่างงี้อยู่ในจุดที่แบบสบายใจหน่อยอุ้ยนี่มีของ เก็บของสักนิดหน่อย บึ้มไงล่วงโอ้โห ล่วงหมดอะตอนนี้ พี่โอยิงล่วงหมดอะ เฮ้ยอะไรเนี่ยฟึบขอคิวแป๊บหนึ่ง มา เจอหน่อยนี่ ดีเนี่ยง่วงไปซะ อยากล่วงก็ง่วงก็มา ยิงข้างหน้าเลยเป็นไงล่ะจุก ไม่ตายโอ้โหอึดเหมือนกันเนี่ย นี่ซุ่มทหารเหรอเนี่ย หวัดดีพลทหารโอ้โหเพียบ โอ้ยยิงมั่วเลยพี่โอ เดี๋ยวขอปิดนี่ก่อน artboard ก่อน หวัดดีสีม่วง ขออีกสักทีแล้วกัน บึ้มมาให้ โอ้โหเยอะเยอะเยอะตอนนี้ ผมแย่ผมแย่ หวัดดีคุณหมอคุณหมอมาชิง คุณหมอมาช่วยหน่อยดิ โอ้ยหวัดดีเจ้าลำโพง มาช่วยอะไรกันหน่อยมา อ้าวเก็บของหน่อยอุ๊ยไอ้เจ้าตัวเตะ กองหน้าใช่ไหม นี่ไหนยิงไป บึ้มมาให้โดนไป อุ้ยโอ้โหเพียบเลยอ่ะ แย่ละผมแย่ผมแย่ ฟึบเหาะไปนู่นแล้วครับ สมรภูมิที่รักมาลวงไปก่อนละหนึ่ง เอา ยิงไป นี่ยิงไป ปึ้มไง ยิงไป ยิงไปนี่ ไม่รู้เอาเกมจบบ้าบอ โอ้ยทีมเราสู้มันไม่ได้นะครับทีมเรายังอ่อนดอยอยู่มีแค่5หน่วยเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวนะ ลุยสักทีไหมตัวเองมา ไหนๆก็ได้ของมาละ มา ตุยนะตีไปเลย20ทอง นี่เก็บงาน มา โหโคตรโหด มา นี่ปล่อยแบทแมน โอ้โหโคตรโหด ปุ้งมาให้ปล่อยแบทแมนไปนี่โอ้โหพี่โอโคตรโหด ไม่ธรรมดาแล้ว โอ้โหโคตรโหด สู้แบบยิงทีตุยปึ๊บมาพี่โอโดดหลบปึ๊บ บึ้มให้โอ้โหดี ดอกก็300กว่านั่นเอง ไม่มากไม่มาย โอ้โหไม่มากไม่มายครับ บึ้มให้ มาปล่อยแบทแมน โอ้โหแล้วคูณ2ด้วยตอนนี้ ดูซิเท่าไหร่720โหจริงเลยจริงโอ้โหโคตรโหด เละหมดอะครับตอนนี้ พี่โอเล่นโหดมากโอ้โหใครปล่อยนิวเคลียร์เนี่ยไร้สาระจริง หวัดดีตัวเองบึ้มก็ให้ เอาครับตอนนี้ฟึบ โอ้โห ลุงตู่หายไปแล้ว นี่คืนที่1นะครับไม่เป็นไร ปืนเรามันยิงช้านะครับทุกคน ก็ถือว่านี่เป็นข้อเสียเนาะ โอเคไอ้2ทอง ตอนนี้มีตังค์อยู่ 69,000 แล้วไปช่วยกันหน่อยดีกว่าบึ้มไว้โอ้ยหายเกลี้ยง บึ้มไว้ จัดว่าแจ่ม เรียบร้อยครับ เคลียร์ให้หมด หวัดดีพี่ใหญ่สปีกเกอร์ มา เรียบร้อยครับ 70,000 ละ โอ้โหโคตรโหด โอ้โห มาฟึบโอ้โหเหาะมาอย่างงี้ กระสุนแบทแมน โอ้โหมันโดดหลบได้มันร้ายฮะโอ้โห โอ้โหมันโดดหลบได้หมดเลยฮะ มันร้าย มันร้ายหรือเราห่วย เอาละครับ เต็มเต็มแล้วกันดอกนี้ไป ปุ่มล่วง ไปล่วงไหม โอ้โหล่วง บายแบทแมนไปแล้ว ปึ๊บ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 ล่วงแล้วครับเรียบร้อย คืนที่หนึ่งผ่านพ้นไป เฮ้ยยังไม่ผ่านเหรอตุ้ม ดับดิ้น ดับดิ้นชีวาวายคลื่นสมบูรณ์ หวัดดีฐานอากาศทั้งหลายมาเจอกันหน่อยเป็นไงเล่าปึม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  โคตรโหดตอนนี้ โหดมาก ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย ยับเยินช่วงนี้ โอ้ยเต็มเต็ม ยิงโดนตึก บึม คู่บ้องคู่ บ้องคู่บ้องคู่ บึมก็ให้ล่วง ล่วงละหนึ่งสองไหม บึมก็ให้ บึมไงโอ้โหตัวนี้มันอึดแฮะ มาแล้ว rocket launcher มาเลยพี่ชาย ปุ้งให้ล่วง โอเค จัดว่าแจ่ม โอเค 70,000 กว่าแล้วนี้ บึ้มล่วงอีก ล่วงไปซะ ล่วงไปซะ ผมไม่ล่วงไง ล่วงกันได้โห200 กว่าเลยครับ เจ้าตัวนี้200 กว่าเลยนะได้ที มา บ้งคู่ บ้งคู่มา มิวแทนเต็มเต็มหน้า ตามด้วยกระสุนแบทแมน ฟึบ บึม ยิงไปปึม ยิงไปปึมฮ่าฮ่า โอ้ย ผักพวกหวัดดี ปึมให้ โอ้ตอนนี้ทำไงดีเนี่ย รู้สึกว่าเรา ไม่ค่อยจะ work แล้วทีมงานเรา อะไรเนี่ยกลายเป็นจิ๋ว สวยแล้วไงวืบโอ้ยเดี๋ยวขอโทษครับพี่ ผมจะเปลี่ยน เป็นบัตรบทบาท มา speaker ปานปาน ฟืบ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 ยิงอย่างนี้เราก็ยิงอย่างนี้ปึ้มบึ้มบามโหล่วงเรียบร้อย ให้มันรู้ซะบ้างว่าพี่เป็นใคร โอ้โหโคตรโหด หมุนนี่ลาเลียส ลาเลียสนิวเคลียร์ ฟืบ ว้าว ลาเลียสนิวเคลียร์บึ้ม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 โคตรโหด ปุ้งล่วงไปนะนี่แน่ มา ลาเลียสนิวเคลียร์บึ้ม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 โอ้ยโหดมาก อ่ะ ไม่ยอมอีก ลาเลียสนิวเคลียร์ โอ้โหดโหดโหด อ่ะ เก็บของก่อนช่วงนี้ ลาเลียสนิวเคลียร์ คิวปุ๊บเรียบร้อยอ้าวเกมจบ ซะอย่างนั้นยังไม่ทันทำอะไรเลย พี่โอกลายเป็น Titan Speakerman เรียบร้อยนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน นี่คือ skin ที่ได้จากอีเวนต์นะครับอีเวนต์ช่วงฮาโลวีนอ่ะใครที่ชอบเดี๋ยวแปะลิ้งค์แมปมาให้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม YouTube Awake Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ